ถ้ารอแล้วได้อะไร เช็คพลังงานความสัมพันธ์ที่มีปัญหามีประเด็นกัน และตอนนี้คุณก็ไม่รู้ว่าการรอครั้งนี้จะมีผลอย่างไร เช็คพลังงานได้เลยค่ะ ดูดวงส่วนตัวคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะคะ ถ้าเกิดว่ารอแล้วเนี่ยก็ยังรักอะเนาะ มันจะเป็นพลังงานของการที่ยังมีโอกาสหรือว่าตัวคุณเองนั้นเนี่ยนะคะยังมีความหวัง เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาในตรงนี้เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ของการรอคอยอยู่แล้วนะ พลังงานนี้บอกเลยว่าอาจจะต้องใช้เวลาในการรอต่อไป แล้วก็เป็นในลักษณะของการที่อยู่ในจุดของการเมื่อเวลาผ่านไปและอะไรจะดีขึ้นนะคะ การรอของคุณนั้นเนี่ยจะค่อนข้างกดดันแล้วก็ซีเรียสเพราะว่าในเรื่องราวความสัมพันธ์เนี้ยตัวของคุณนั้นเนี่ยยัง move on ไม่ได้อะเนาะ ลักษณะการรอต่อไปสุดท้ายอย่างไรก็ตามจะเป็นในลักษณะพลังงานของการที่ความสัมพันธ์นี้นั้นเนี่ยนะคะ เมื่อคุณอยู่ในจุดของการรู้สึกตัวหรือว่ามีสติมากขึ้นปุ๊บ คุณจะเลือกที่จะถอยออกมา และคุณจะกลับมารักตัวเองมากขึ้น การรอของคุณจะเป็นการรอแบบไม่อึดอัดใจ หากคุณรอแบบไม่คาดหวัง และกลับมารักตัวเองค่ะ